สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ เราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ พาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นต่างๆที่น่าสนใจนะครับ เรื่องราวแรกที่น่าสนใจในวันนี้เลยเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีครับ ที่ สิบสาม มหาวิทยาลัยของประเทศไทยนั้นได้รับการจัดอันดับมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งรัฐบาลก็พร้อมพัฒนาระบบการศึกษาบุคลากร และก็ยกระดับคุณภาพการศึกษาของประเทศนะครับ โดยทางด้านของนายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับว่ารัฐบาลเองเนี่ยนะครับก็ยินดีที่ได้ทราบว่า สิบสาม มหาวิทยาลัยของไทยได้รับการจัดอันดับมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับจากการรายงานการจัดอันดับของ คิว เอส นะครับซึ่งเป็นสถาบันชั้นนำระดับโลกด้านการวิเคราะห์สถาบันอุดมศึกษานะครับโดยคัดเลือกสถาบันอุดมศึกษากว่า หนึ่งพันห้าร้อย แห่งจาก หนึ่งร้อยสี่ ประเทศทั่วโลกมาวิเคราะห์แล้วก็จัดอันดับตาม เก้า เกณฑ์ที่กำหนดนะครับสะท้อนพัฒนาการทางการศึกษาไทยยกระดับคุณภาพการศึกษาของประเทศสู่ระดับสากลซึ่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยังบอกอีกนะครับว่ารายงานการจัดอันดับดังกล่าวนี้เนี่ยเป็นการรายงานต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เนี่ยนะครับจัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบโดยกำหนดเกณฑ์การให้คะแนนทั้งหมดเนี่ยเก้าเกณฑ์ครับได้แก่หนึ่งความมีชื่อเสียงทางด้านวิชาการนะครับสองทัศนคติของผู้จ้างงานต่อบัณฑิต สาม สัดส่วนจำนวนอาจารย์ต่อนักศึกษา สี่ การอ้างอิงผลงานทางวิชาการ ห้า สัดส่วนจำนวนอาจารย์ชาวต่างชาติ หก สัดส่วนจำนวนนักศึกษาชาวต่างชาตินะครับ เจ็ด เครือข่ายด้านการวิจัยระหว่างประเทศ แปด ผลลัพธ์ด้านการจ้างงานบัณฑิตและก็เก้าก็คือการสนับสนุนความยั่งยืนนะครับ รวมทั้งวิเคราะห์เอกสารงานวิจัยทางวิชาการ แล้วก็รวบรวมความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญจากคณาจารย์แล้วก็นายจ้างนะครับ โดยมหาวิทยาลัยของไทยได้รับการคัดเลือกทั้งหมดเนี่ยสิบสาม แห่ง ได้แก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยศิลปากร และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าในส่วนของรัฐบาลเองก็ยินดีกับชื่อเสียง แล้วก็พัฒนาการของสถาบันอุดมศึกษาไทยที่มีมาอย่างต่อเนื่องสามารถส่งเสริมแล้วก็พัฒนาบุคลากร และผลงานทางวิชาการต่างๆให้มีมาตรฐาน แล้วก็ได้รับการยอมรับ ในระดับสากลนะครับ โดยรัฐบาลก็พร้อมที่จะสนับสนุนการศึกษาไทยให้ครอบคลุมทุกมิติ สร้างระบบการศึกษาที่มีความยืดหยุ่นสอดรับกับความต้องการของผู้เรียนนะครับ รวมทั้งต้องเท่าทันกับบริบททั่วโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เพื่อการสร้างบุคลากรในฐานะทรัพยากรมนุษย์ที่จะเติบโตเป็นอนาคตของประเทศชาติต่อไปนะครับ ทีนี้ไปดูในเรื่องราวของกระทรวงมหาดไทยที่เชิญชวนประชาชนนั้นร่วมออกกำลังกาย เดินวิ่งปั่นนะครับในโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่เก้าเฉลิมพระเกียรตินะครับภายใต้แนวคิดคนรุ่นใหม่ขับเคลื่อนไทยไร้สโตรกนะครับซึ่งผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้นะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ทางเว็บไซต์ race dot thai dot run นะครับโดยทางด้านของนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยก็เปิดเผยถึงการจัดกิจกรรมออกกำลังกายเดินวิ่งปั่นในโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่เก้าเฉลิมพระเกียรตินะครับภายใต้แนวคิดคนรุ่นใหม่ขับเคลื่อนไทยไร้สโตรกอย่างที่บอกกล่าวไปที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นกิจกรรมเชิงรุกสู่ชุมชนเพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงอาการและก็แนวทางปฏิบัติเมื่อเกิดอาการและก็รวมไปถึงการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองตลอดจนการรณรงค์สนับสนุนเพื่อเป็นการสร้างเสริมวินัยการออกกำลังกายให้เกิดขึ้นในคนไทยทุกเพศทุกวัยเพื่อสุขภาพแข็งแรงห่างไกลจากโรคนะครับโดยมีศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราชนะครับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเป็นผู้ดำเนินโครงการนะครับซึ่งก็ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยและก็ภาคีเครือข่ายทั้งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสส มูลนิธิไทยคมนะครับพาร์ครันไทยแลนด์ศูนย์พัฒนาองค์ความรู้กิจกรรมทางกายประเทศไทยนะครับรวมไปถึงสถาบันวิจัยประชากรมหาวิทยาลัยมหิดลกรุงเทพมหานครไทยรันและก็ภาคส่วนต่างๆทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ยทั่วประเทศไทยเลยนะครับโดยกระทรวงมหาดไทยก็ให้ความสำคัญกับกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่เก้าเฉลิมพระเกียรตินะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นภารกิจหลักอย่างหนึ่งของกระทรวงมหาดไทยในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขด้วยการน้อมนำหลักการทรงงานบวรบรมและก็ครบนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งสอดคล้องกับศาสตร์พระราชาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรของเจ็ดภาคีเครือข่ายนะครับอันได้แก่ภาคราชการภาคผู้นำศาสนาภาควิชาการภาคเอกชนภาคประชาสังคมภาคประชาชนและภาคสื่อสารมวลชนส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยยึดหลักการในการดูแลสุขภาพอนามัยแบบพึ่งพาตนเองตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับโดยกรมการปกครองพร้อมด้วยผู้นำท้องถิ่นท้องที่และก็ภาคีเครือข่ายในรูปแบบทีมอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนก็ได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องประชาชนผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองแล้วก็มีภาวะติดเตียงเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะครับที่ถือเป็นการดำเนินการในมิติยาไทยคือการส่งเสริมพี่น้องประชาชนเนี่ยได้พึ่งพาตนเองดูแลตนเองยังประโยชน์ที่ยั่งยืนให้กับชีวิตนั่นเองนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยปลัดกระทรวงมหาดไทยยังบอกกล่าวเน้นย้ำด้วยนะครับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นดังแสงนำใจ และก็ทรงเป็นแบบอย่างให้แก่ประชาชนชาวไทยในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกายอาทิทรงออกกำลังกายเป็นกิจวัตรที่ประจักษ์แจ่มแจ้งจากพระบรมฉายาลักษณ์ที่ปรากฏฉลองพระองค์ด้วยชุดกีฬาอยู่เสมอและทรงมีพระเมตตาแผ่ไพศาลแก่ประสบกนิกรชาวไทยนะครับด้วยการพระราชทานรถต้นแบบรักษาอัมพาตเคลื่อนที่สำหรับนำไปใช้ประโยชน์อันเป็นรากฐานในการให้บริการไปทั่วประเทศนะครับทั้งนี้เนี่ยหากพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองด้วยการใช้โอกาสออกกำลังกายอย่างง่ายๆเช่นการเดินการวิ่งหรือว่าปั่นจักรยานนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการรักษาและก็บรรเทาปัญหาที่โรคเนี่ยจะกลายเป็นโรคเรื้อรังแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้ร่างกายแข็งแรงนอกจากออกกำลังกายแล้วเนี่ยนะครับการบริโภคอาหารก็มีส่วนสำคัญในการดูแลสุขภาพนะครับโดยขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนได้น้อมนำพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองในการเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหารและลดรายจ่ายทั้งค่าอาหารค่ารักษาพยาบาลเพราะสุขภาพแข็งแรงจากการกินพืชผักปลอดภัยเนี่ยควบคู่กับการได้ออกกำลังกายด้วยการปลูกผักเดินเก็บผักนะครับทำให้ได้รับวิตามินดีในช่วงตอนเช้านะครับแล้วก็ยังทำให้เกิดความรักสามัคคีในครอบครัวเป็นการพึ่งพาตนเองให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนอีกด้วยนะครับกระทรวงมหาดไทยก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เรียกว่าได้ร่วมเป็นภาคีเครือข่ายให้การสนับสนุนโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่เก้าเฉลิมพระเกียรตินะครับภายใต้แนวคิดคนรุ่นใหม่หัวใจไทยไร้สโตรกนะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ยังมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยรวมถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลชุมชนนะครับดำเนินการจัดกิจกรรมให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมองผ่านนิทรรศการที่รวบรวมทั้งในเรื่องของสาเหตุการเกิดโรคการป้องกันและก็การดูแลรักษาด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยสำหรับเงินบริจาคจากที่เอกชนนะครับตลอดจนภาคีเครือข่ายให้การสนับสนุนผ่านช่องทางของศิริราชมูลนิธิรวมถึงรายได้จากการสมัครกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตหลังจากค่าใช้จ่ายกิจกรรมร้อยละสามสิบเนี่ยก็จะมอบให้แก่มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะครับเพื่อใช้ในการสนับสนุนและก็ส่งเสริมให้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้งยี่สิบเอ็ดแห่งทั่วประเทศเนี่ยสามารถดูแลสุขภาพประชาชนในท้องถิ่นธุรกันดารได้อย่างเท่าเทียมกันร้อยละห้าสิบนะครับ จัดสรรเข้าบัญชีแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตเฉลิมพระเกียรติระดับเขตสุขภาพหรือจังหวัดที่ร่วมจัดโครงการสำหรับใช้ในการจัดกิจกรรมโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติตลอดจนกิจการด้านโรคหลอดเลือดสมองเชิงรุกในพื้นที่ต่อไปนะครับและอีกร้อยละยี่สิบเนี่ยก็ใช้สำหรับการบริหารจัดการของส่วนกลางที่ใช้สำหรับจัดกิจกรรมคนรุ่นใหม่ขับเคลื่อนไทยไร้สโตรกในพื้นที่นะครับก็ขอเชิญชวนประชาชนคนไทยทั่วประเทศแหละครับมาร่วมออกกำลังกายแล้วก็ร่วมสร้างบุญกุศลช่วยเหลือผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองในโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนี้นะครับพร้อมกันทั่วประเทศโดยสามารถสมัครได้นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ ทางเว็บไซต์ race dot thai dot run ได้เลยนะครับคุณผู้ฟังก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับออกกำลังกายเพื่อที่จะดูแลสุขภาพของตัวเราเองด้วยนะครับไปดูในเรื่องราวของภารกิจกองทัพช่วยเหลือประชาชนกันบ้างนะครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สามสิบสองสำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดเจ้าหน้าที่ผสมเทียมให้บริการผสมเทียมโคและติดตามลูกโคของเกษตรกรเพื่อสร้างลูกโคเนื้อคุณภาพดีมีมูลค่าเพิ่มตามยุทธศาสตร์โคเนื้อของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนายกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของเกษตรกรอีกทั้งยังเป็นการเตรียมคนชุมชนพื้นที่ให้เกื้อกูลกับการผนึกกำลังป้องกันประเทศณบ้านเชียงดาวหมู่เจ็ดตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับไปกันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สามสิบห้าสำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้ร่วมกับจิตอาสาเก้าศูนย์สี่กำลังพลจิตอาสาพระราชทานชุดบรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สามสิบห้าสำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและประชาชนจิตอาสาพร้อมยุทโธปกรณ์ทำการกำจัดวัชพืชผักตบชวาในลำน้ำสาธารณะเพื่อสามารถระบายน้ำได้ดียิ่งขึ้นป้องกันอุทกภัยน้ำเอ่อล้นท่วมบ้านเรือนของประชาชนในห้วงฤดูฝนณลำน้ำสาธารณะบ้านเหล่าเจริญราษฎร์หมู่สิบเอ็ดตำบลทุ่งก่ออำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายนะครับยังอยู่กันที่ภาคเหนือครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สามสิบสามสำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยพร้อมรถยนต์ตรวจการเข้าติดตามแล้วก็ประเมินสถานการณ์ปริมาณน้ำในแม่น้ำเมยและพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดอุทกภัยนะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการแจ้งเตือนภัยแก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงแล้วก็สามารถเข้าช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีหากเกิดเหตุการณ์ขึ้นณจุดวัดระดับน้ำตำบลริมเมยแล้วก็ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับไปกันต่อที่สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาแล้วก็รวมไปถึงกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วพร้อมรถยนต์บรรทุกสัมภาระเครนแล้วก็เรืออลูมิเนียมกู้ภัยอเนกประสงค์นะครับตรวจสิ่งกีดขวางในลำน้ำห้วยหลวงนะครับเพื่อเตรียมการป้องกันและบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากณตำบลดอนกลอยอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับไปกันต่อที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับให้การสนับสนุนจิตอาสาเก้าศูนย์สี่จิตอาสาพระราชทานของหน่วยเครือข่ายนักพัฒนาของหน่วยแล้วก็ส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดตราดเข้าร่วมบริจาคโลหิตให้กับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตราดตามโครงการกองทัพไทยร้อยดวงใจสู้ภัยโควิดบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดสิบสองพรรษายี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับณอาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลตะกางอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับไปกันที่จังหวัดสกลนครกันบ้างนะครับโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองหกสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตทำคลอดกระบือและโคให้กับเครือข่ายเกษตรกรกลุ่มเลี้ยงโคในพื้นที่จังหวัดสกลนครนะครับแล้วก็ให้ความรู้เบื้องต้นเรื่องของการผสมเทียมโค และกระบือนะครับการใช้น้ำเชื้อแช่แข็งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมกับการประชาสัมพันธ์การปฏิบัติงานของหน่วยณสถานีผสมเทียมหน่วยบัญชาการเคลื่อนที่ สองหก สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาบ้านโคกพัฒนาตำบลไร่อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวสุดท้ายครับชมรมกีฬาสำนักงบประมาณกลาโหมขอเชิญชวนกำลังพลและก็บุคคลทั่วไปนั้นเข้าร่วมกิจกรรมในวันอาทิตย์ที่หกสิงหาคมนะครับณสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมถนนศรีสมานจังหวัดนนทบุรีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้กำลังพลและก็ครอบครัวรวมไปถึงผู้ที่สนใจทั่วไปเนี่ยได้ออกกำลังกายอย่างง่ายครับด้วยการเดินและก็วิ่งแล้วก็นำรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดการแข่งขันเนี่ยใช้เป็นสวัสดิการแก่กำลังพลและครอบครัวของสำนักงบประมาณกลาโหมรวมถึงจัดซื้อเครื่องมือแพทย์สนับสนุนให้กับสำนักงานแพทย์สำนักงานสนับสนุนสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและใช้ในกิจกรรมสาธารณกุศลต่างๆนะครับรับสมัครตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง ยี่สิบ กรกฎาคมนี้หรือว่าสามารถที่จะกดดูรายละเอียดได้นะครับที่เว็บไซต์ race dot thai dot run slash ศรีสมาน run นะครับหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ของชมรมกีฬาสำนักงบประมาณกลาโหมที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า หก ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม ศูนย์ นะครับสำหรับวันนี้เวลาในช่วงของรายการใจถึงใจนั้นหมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ขอเชิญชวนเยาวชน อายุตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี เข้าร่วมประกวดการผลิตสื่อไวรัลคลิป โดยการสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบที่เข้าใจง่าย น่าสนใจ ความยาวไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วินาที และไม่เกิน หนึ่ง นาที สามสิบ วินาที ชิงทุนการศึกษากว่า สามหมื่น บาท ในหัวข้อ จิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ ทั้งนี้สามารถส่งผลงานตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายละเอียดเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ เอส โอ พี เอส ดี ดอท เอ็ม โอ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง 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 ห้า แปด สอง หก สอง
ที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่